ใช่ แล้วจะยังไงดีอะครับ
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันจูบจูบโยกวันจูบ
ต้องมีการสาธิตหรือเปล่า No ไม่ใช่ผิด you
เอาแบบที่พี่ป๊อกอ่ะ
ปาจีซึบ
ก็จริงๆ
ผมนี่
มันก็จะเทาๆอ่อนๆ
มันจะเทาๆดูเกรย์
เกรย์นิดนึง
Ash
Ash
เท่เท่นะฮะ Ash Ash ครับ ไม่ใช่นั้น
Ash
No, not that one.
กลัวเลยกลัวป้ายเมื่อกี้เลย
กลัวเลยครับกลัวมากกลัว อยากจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะสาธิตยังไงดี หรือว่า เผื่อทุกคนยังไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะครับ
มานอน
บ้านนอก
อะไรก็นอน อะไรไม่รู้เลย
ไหนไหนไหนพี่นอลองดูดูว่าแบบ ต่อไม่ต้องขึ้นมานะครับ